ปิดแล้ว อ่า น้ำลดแล้วค่ะ อุ้ยดูดูดูมัน
โดดนี้มัน
ดูดีไหมอ่ะ นี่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  ปอดปลา อู้ ปอดอุ้ยปลาปลานิน
ปลานิ่น
โอ้แค่นี้ปลานิน
บาทแรกครับพี่น้อง
ปลา
โอ้สุดยอดเลย เอามาแม่ มันมันครับ
โอ้ตัวบางใหญ่โอ้ ปลาสุดยอดโอ้
บาทแรกครับพี่น้อง อุ้ยหมานขนาด
จังเป็นจังแบบนี้
เขื่อนอุบลรัตน์ครับรอบสองครับพี่น้อง
เฮ้ยอ่อนซ้อนให้ โอ้ยเป็นไงมึงนะ มีแต่คู่มันมัน
นั่นนั่นพักกันเฮ็ดยังกันโอ้โห
ว้าว
เอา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 
เอา ไล่คุบ
ไล่ปลาไล่คุกปลานี่ปลาหยาครับ
โอ้ยเนาะ ไปยัง โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งแหนี่พี่น้อง ปาด วานตึม
มันมาครับเลย
วานตึมไปนาทีหนึ่งปลดปลาอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> ได้หลายแห้งค่ะ อุ๊ยอันนี้ปลาเอียงปลาหมู ปลาหมูปลาหมู
โอ้บุรขึ้นมาไหมอีกบุร
ปลานี่มาเบิ่งแหนี่ค่ะมาเบิ่งแหนี่ มาเบิ่งแหนี่โอ้ย ปาดปลาปลาอีแปงปลาปลาซอย
เอาปลดออกจากแหก็ได้
แหนี่ก็บ่น้อยหนาค่ะ
ดูนะคะ โอ้ยสะออนน้ำเด้อยากจับน้ำนะแม่เนาะ
อู้ยหมองนี้ โอ้โอ้โอ้ยพ่อ เอ้า อันนี้ปลาใหญ่ค่ะเป็นปลาใหญ่เกือบเกือบควางปลาใหญ่
เขาวัน
เบิ่งแหอันนี้ค่ะโอ้ยสอนซ้อนปลาค่ะ
จ้ะ
โตงามๆเลย ผู้เพิ่นปลดอยู่ต่อหม้อเพิ่นเพิ่นปลดท่านได้แล้วอยู่ที่นั้น ได้ปลาสวายแล้วปลาคือเก่งแท้ เต็มแฮอ๋อ ปลาอีหยังเนี่ยนี่ปลาสูตรบ่พ่อ
ไม่รู้
ปลาสูตรปลาสูตร
ปลาสูตรปลาสูตรแต่ว่าบ่มีลายแล้ว
ดู เมื่อเมื่อกี้นี้พ่อแสง
โอ้ยฝูง
ถูกปลาตะเพียนหมูนะคะ
ปลาพ่อแหเดียวที่พ่อนี่แหเล็ก
มารอบนี้ปลาประสูตรใหญ่นะคะ ทุกคนไซส์หนึ่งกิโลขึ้นเลยนะคะ
ไปประสูบใหญ่นะจ้า สี่ตัวหาตัวเลยค่ะพี่น้อง
แห่แรกมีแต่ปลาตะเพียน
หมานค่ะพี่น้อง
คือหมานแท้
มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้า
แห่หมาน
แหหมาน
อันนี้ปลายังนี่พ่อปลาจีนบ่ ปลาจีนอืม ปลาจีนไง โอ้ยเบิ่งแห เออ โอ้ปลาโดด เริ่มเข้ามาหลายเรื่อยๆแล้วค่ะ โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โดดลงน้ำ
ชึบ ได้บ่ได้บ่ ปลายังเนาะ สวายบ่อยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยระวังไงระวังระวัง
ขาระวังขาเงี้ย
โอ้ ว้าว โอ้สุดยอด ได้แล้วได้แล้ว ตึ๊บนั่น อยู่ฟังก็ได้อยู่เด้อนี่ โอ้พูน่ะลาก เออตัวนั้นบักใหญ่ โอ้
ย่างหานแม่ตาช่วงไหน
บักใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกิดบังลากหางขึ้นพี่น้องอ๋อ นี่
ตรงตรงกับประตู
โอ้โห ปลดไว้บ่ค่ะ เออ โอ้ยโอ้ยเสียดายโดดตบลง ป้า โอ้ย เบิงเบิงเบิงนั่น แหไข่ไดโนพ่อ
นะ
อัน
แหข้างถนน
โอ้ยเที่ยวแรกกับตัวบังไงเที่ยวสองกับปลาสูตรไงอันนี้เที่ยวสาม ปลาตะเพียน ใส่โลใส่โลทั้งนั้นเลย
เป็นว่าพ่อ ปลามันรู้ใช่ไหมว่าเรากินแต่ปลาตะเพียนใช่ไหม
บาทละเป็นสิบโลเมีย
สิบโลคุณอ่ะ
โอ้ย เต็มสอบแล้ว โอ้ยมึงเนี่ย จนเต็มสอบแล้วหาสอบไหมมาใส่กันบันนี้ วันนาทีหนึ่งแต่ว่าปลดอีกครึ่งชั่วโมง โอ้ยเอาไม้ลักมาค้ำไข่แน่นอนจ้ะมันจังมันเดี๋ยวสั้นสั้นสั้นออกเอา คุณนะ ใส่สอบใส่สอบ
ถุงนี่มันเต็มแล้ว
แสดงแสดงว่าเพิ่นลืมได้นี่ ว่าเพิ่นเอาไว้ใส่
เอาถุงปลาน้ำยี่ไหมวางถีไหม
มึงไงมึงเนี่ย
บ่มีถือ
ได้ปะได้ปะโอ้ยบ่ทันซ้ำ เอาทาทาทา เอาเขาบ่เขาบ่ ใส่ยกให้แม่เบิ่งดูยกให้แม่เบิ่งดู หลายๆไปยกให้แม่เบิ่งเนี่ย โอ้ได้อยู่ตอนนี้
มันหนีแล้วนะพี่มันหนีแล้ว
โอ้ ตะเพียน ตัวเบิ่ม พากันเอาสอบมาใส่แต่ว่าสอบนี่บ่บ่พอ พูดนะ เดี๋ยว
จอดรถพอดี
ตั้งแต่หนูไปนี่แสดงว่าปวดท่านได้แล้วแมันบ่
แมนครับ
ป้า
บาทเดียวแม่
เอาของหิวมาใส่ป่าเนี่ยใหญ่จักนั่นอยู่
ป้า
ทงหิวอยู่ใส่
กลับมารอบสอง
เก็บพ่อนเท่แหนงคู่กว่าเอาทงไว้
พี่เพิ่นยังบ่ทันแล้ว
เท่แหนงคู่กว่าเอามาใส่ป่าเนี่ย
ไปเจอปลานี่ไปปิ้งไป
แม่
งามค่ะ
มกมอเนี่ย
เจ้าจะเพิ่มไปถ้าปลดปลาซอยก่อน
อ่าของนี่ตะกี้มันคือเต็มมันบก
โอ้ยไปไปมันตกไปพูดแล้วจ้าพูดนะ เบิ่ง เปิด เบิ่งแหนี่โอ้ยสิเต็มกระตุงแล้ว โอ้แหนี่ อ๋อ เต็มเท่าอันเนี้ย เอาแพ้ เออ เออ
แกเขาเกษตรขึ้นมันแท้
แห่ทอดเกษตรมันบ่จ้านี่
แมนแมน
ป๊าดเสียเอ็ม เสียเอ็มต้องมาสปอนเซอร์แฮแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มันอยู่น้ำซอกมันกำลัง
เออ เออแหนี่ก็หลายเบิ่งแหพุ่น
แค่เดียววันนี้ครับนี่ โอ้โห โอ้ มาโพดมาโพดแต่เหี้ยนี่แม่
ปาด เอาสู้เขาไอ้ม่วน
ปลาตะเพียนมีแต่แม่งามๆมึงเนี่ยครับเดี๋ยว
ขาวเจค่ะ
ปลาขาวเจกระถึกตะตัวงามพี่น้องบดูครับ
ปวดใส่สอบพ่อเดี๋ยวบ่
มันเป็น
นั่นน่ะทั้งป่าใหญ่
ผู้หมานผู้อื่นแต่ว่าจะได้
แห แหหางออกมาได้อีหลีว่ะ พุ่นน่ะ
เปลี่ยนดิ
เอา
ซาวาซาวา ก็เป็นซีดีได้ซาวา อ่าซีดีจะเป็นแนวอื่น
สอบป่าเป็นบ่นี่จ้านี่ พุ่นน่ะ
พี่น้องไปหาหยาบ่มา
เออ ปลดบ่เป็น เอาเสี้ยนเบ็ดมาปลดป่าเนี่ยวันนี้แม่ เบิ่งเพิ่นอันได้ป่าจนเป็นสอบแม่เขาก็แบกแห่ลงมา
บ่หลาย
โอ้ ตะเพียน บิ๊กไว้ ได้บ่ค่ะ อืม ในนี่แม่นบ่ ขอดูหน่อยโอ้ปลาตัวงามค่ะปลาสอย ขอบคุณค่ะ
จะไปใส่
ไปใส่รถเด้อ
เอ้า
ไปใส่รถใส่เพิ่นเกี่ยวกับโคราชนี่แหม่
ไอ้ป่าบ้านกี่ขายไป
ขายแล้ว
ขายแล้วเรียบร้อย มานค่ะกับมังนี้เป็นยังไง โอ้ตัวเดียว แต่ตัวใหญ่เลย โอ้นี่ก็ได้ปลา มีสวายมีปลาขาว โอ้ย แบกขึ้นมาเกือบบ่ไหว อู้ตะเพียนยักษ์ ใช่ไหมตะเพียนไหมนี่ ตะเพียน
อ่าปื๊ดตะเพียนไหม
ตะเพียน โอ้ปลาอีกำไหม
ปื๊ด
ได้แค่นี้นะครับพี่ ปลาอีกำ
ไปอีกแล้วครับ ปลาขึ้นมาแล้วครับกำลังหาบขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ขายปลากันสดๆเอาขึ้นมาขายสดๆเลยจ้ะ ปลาอีกำ ปลา แปดโล
พอดีเจ้าว่าอยู่ เอาออกแน่พะนะ มันจะดีแต่สร้างพอแล้ว
สั่งเลย โอ้ตัวนี้จักโลนี่จ้ะนี่ ปลาห้าโล สี่โลกว่าห้าโลเนาะ โอ้ยตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ค่ะ อืม ตัวใหญ่
นะครับ ยังขายเพิ่นได้ว่าท่าน
ขายเด้อขายเด้อบ่ขายเอาขึ้นฟอร์จูเนอร์เหม็นเด้ป่าข้าวรถเด้
ใส่ฟอร์จูเนอร์ครับมันคือจับ
เบอร์เนี่ยเท่าไหร่
ฮะ
เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อันเซียนทางนี้เพิ่นเฮ็ดบ่คือหมู่ดอกนี่
ไปไปเฮ็ดแดดไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเอารถขึ้นอันฟอร์จูเนอร์มาขนเอาปลา
เอาเบิร์ดเลยบ่
ของแท้ครับของแท้ของแท้
ปลา
อ่าอีกำตัวในเสี้ยนต้นว่าสั่นพี่น้อง
โอ้
เสี้ยนต้นกระนวล
เซียนต้นกระนวลมา
อันนั้นเสี้ยน
แล้ว
อันนี้เสี้ยนต้นกระนวลนะพี่น้องเด้อ อันนั้นเสี้ยนต้นบ้านไผ่เอาเขาเจ้ากับหมู่เดียวกันนี่แหละพี่น้อง เอาสุดยอดครับผม เป็นไงครับมื้อนี้ พอใจไหมครับมื้อนี้
พอใจครับ
พอใจอย่างยิ่งพี่น้อง เอาสุดยอดสุดยอด
ถึงใจเพิ่น
งานเสี้ยนต้นครับ
โอ้ยตกปลาตะเพียนยักษ์
กานวลพี่
โตซ้ำบักหลาเลย
ควรนะครับ ลูกไส้ลาเพิ่นครับ โอ้ย
ไปกระโดดออกโอ้ย
เอามายังเอามายังล่ะ มันจิเต้นลงน้ำเล่นน่ะ เต้นลงน้ำเล่น
ผมครับครับ
เอาตัวน้อยให้เล่าซาว่าสั่นพี่น้อง ตะเพียนสองตัวขายจังไหนเราถาม เออตะเพียน นี่ละพี่น้อง
ปลาสิกระโดดใส่มันเจ็บเจ็บได้บ้าง
สองตัวใหญ่ป่ะครับ
ขึ้นมาปุ๊บได้ขายปั๊บ
ไปใส่บ่ใส่ตัวน้อยนี่
เอาตัวนึงบ่
อีพ่อขายทันบ่เนาะบัดนี้
เอาตะเพียนตัวหนึ่งนะเซียนเติ้ล
เส้นเส้นต้นขายทันบ่เนาะ
เอาใจเย็นๆครับ ได้กันทุกคนพี่น้องเอ้าบักลามาพี่มาพี่มาพี่
ผู้หนึ่งคนถามอยู่นะ
ป้ากันยกมือ
เออผู้ถามอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมันก็เอา
เอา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 
โอ้ย ขายกับบ่ทันบัดนี้ ไปแล้วไปแล้วปลากำปลาอีกำตัวนี้ มีเจ้าของแล้ว อุ้ยยี่สก ยี่สก ปลายี่สกค่ะ ยี่สกเทศ
ใส่แม่ไงก็อยากกินปลารส
อ่าพี่น้องได้เต็มถังเลยครับผม
ว้าว
มีตัวหน่อยกับมีครับว่าได้จับพี่น้อง เอามีนาฟ้าไหมครับ
เออ มาเป็นสอบ ตะเพียนล้วนๆ
ใครบ่ เดี๋ยวสิมีไฟขาย
คุณนะ อ๋อ ถุงละร้อย อ๋อมีแต่ตะเพียนใหญ่
ปลาตะเพียนมีไข่บ่
เอาปลาขึ้นมาก็มาขาย โอ้ตลาดดีเป็นยังไงนี่ โอ้ปลาใหญ่
อันนี้คนขายอยู่